สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการชอบชวนชิม by แซบนัว .com ค่ะกล้วยหอมคะ
ค่ะ
ออมแอมได้ยินมาว่ามีแฟนเพจคนนึงนะคะ หลังไมค์มาที่แซบนัว .com ค่ะว่าที่ฮักมอที่เนี่ยมีร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นร้านหนึ่งเด็ดมากห้ามพลาดที่จะมารีวิวเลยค่ะ
ค่ะกล้วยก็ทราบมาเหมือนกันค่ะว่าบรรยากาศร้านนี้นะคะแซ่บมากบรรยากาศร้านดีมากอาหารอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
กล้วยก็อยากลองแล้วล่ะค่ะ
ไปลองกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราสองคนก็อยู่ในร้าน MAMA Factory แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เมนูมาแล้วค่ะได้ดูไฮโซ
ใช่
high class มาก มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีเมนูอะไรเด็ดๆ อร่อยๆ ให้เราชิมกันบ้างวันนี้
ค่ะตอนนี้เราก็ได้สั่งเมนูไปแล้วนะคะ
เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะกินหมดหรือเปล่า
เนาะ
ก็ นั่งอยู่ในร้านนะคะ ก็ดูบรรยากาศเพลินๆ ก็รู้สึกว่าแอร์เย็นดีค่ะ ร้านก็กว้างขวางนะคะใช่ไหมกล้วยหอม
ใช่ค่ะบรรยากาศก็ดีเนาะค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะยังยังไม่เย็นค่ะ ถ้าจะให้ไปนั่ง outdoor ก็คงจะไม่ไหวนะคะ
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากจริงๆ แต่ว่าถ้ามาตอนเย็นๆไปนั่ง outdoor นี่กินลมชมบรรยากาศก็น่าจะฟินดีนะคะ
ใช่ค่ะออมแอมโอ้โห
ใช่
อยากจะไปนั่งข้างนอกแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหว
จริงไหม <laughs> จริงไหมกล้วยหอมกล้วยหอมไปนั่งแอมกินข้างในถ้างั้นน่ะ แต่ว่าข้างในก็กว้างขวางนะคะ สามารถรับรองคนได้เยอะเลยละค่ะ จะมากินเลี้ยงมากับครอบครัวหรือว่ามาสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็ก็ได้ก็ได้หมดเลยนะคะ
ก็ได้ค่ะ
เพราะว่ามีที่นั่งแบบเป็นโต๊ะยาวโต๊ะสี่คนหรือว่าโต๊ะยังไงก็มีอ่ะเนาะ
ใช่เนาะ
สำหรับเด็กก็มี
เก้าอี้สำรองเด็กเยอะ
เออ ค่ะแล้วช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงกันแล้วนะคะ นั่นก็คืออาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เต็มโต๊ะกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
มาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีเมนูอะไรกันบ้างที่เด็ดๆค่ะ
ค่ะเริ่มที่เมนูแรกเลยนะคะเมนูติ่มซำรวมค่ ราดหน้าปลาเต้าซี่ค่ะ กุ้งซอสครีมวาซาบิค่ะ ของแอมนะคะ
อันนี้เป็นเปาบันนะคะ มีไส้ครีมซอสเหลืองแล้วก็ซอสแดงนะคะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำทะเลนะคะ แล้วก็ไก่ไก่สลัดไก่เอ่อราดซอสมิโซะค่ะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
เราสั่งมาทั้งหมดสามเมนูค่ะ
สามเมนูค่ะ
ของกล้วยหอมเป็นอะไรคะ
ของกล้วยเป็น fruit salad พัน fruit salad ค่ะ ค่ะ ของออมแอมนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำแข็งสีน้ำเงินนะคะ ตอนแรกก็แปลกใจนะคะว่าคืออะไร แต่ว่ามันก็คือน้ำแข็งอัญชันค่ะ ใช้กินกับน้ำมะนาวนะคะ ก็ราดลงไปกินนะคะ ก็อันนี้เป็นน้ำแร่ค่ะ น้ำแร่ฟรุตนะคะ มีผลไม้ลอยอยู่เต็มเลย เป็นน้ำแร่ผลไม้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาลงมือกินกันละค่ะ
ลงมือค่ะ เป็นไงบ้างคะออมแอมวันนี้
อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะสำหรับร้านนี้ MAMA Factory นะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะมา MAMA Factory จะมาได้ยังไงคะกล้วยหอม
ค่ะถนนศรีจันทร์ค่ะฮักมอศูนย์การค้าฮักมอขอนแก่นค่ะ ขึ้นมาชั้นสองแล้วก็เจอมาม่าแฟคตอรี่เลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากติดตามร้านอาหารขอนแก่นเด็ดๆที่เที่ยวที่พักขอนแก่นนะคะ สามารถติดตามได้ที่ เว็บ แซบนัว ดอท คอม ค่ะ แล้วก็โซเชียลต่างๆของเรานะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์
ใช่ค่ะ
หรือว่า ไอ จี นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ
ร้านมาม่าแฟคทอรี่ค่ะ
ร้านมาม่าแฟคตอรี่ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ กับรายการชอบชวนชิม by แซบนัว ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ